สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณคุณลุง พระเอกบอล นางเอกนุ่น จากคุณลุง ฝากมาให้ทีมงานคอนวอยครับ ขอบคุณเด้อกำลังจะ ตั้ง เสร็จเดือนซอยถาลูกๆครับ เนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งครับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนี่ อุ้ย งวยงวย มันงวย นี่ครับ จะแบ่งกันครับ ให้ทั่วถึง นี่ครับ เอาคือต้มดนแท้ <laughs> อ๋อซอ ท่านแล้วติ ต้มกี่เพีย ให้เพิ่นเบิ่งให้ก็ได้ไปยืนเฝ้ามันนั่น เอาแค่เดือดก็ปิดตัวเนาะ เดี๋ยว เอาซอซอ
โอ้นี่สิปรุงบัดนี้
เดี๋ยวจังปรุง มาไหม ผมสิซอย ให้เพิ่นเบิ่งให้กันตัว อ่าเดี๋ยวไปซ่อง ไปเบิ่งเอา จากฝีมือ ฝั่งไหนกล้องอยู่นี่เด้ ฝีมืออซอต้มกิเพีย ไปเนี่ยบ่ต้องสต็อปไปยาวเลยเด้ จังมาไหม ต่อบ่เป็น ตัดต่อบ่เป็น
ต้องให้มัน สุกนะครับเพราะว่ามันอยู่ ในส่วน อ่า ลำไส้ นะครับ เพียอ่อน ครับผม ต้องรออีกจะข้าวหนึ่ง ใกล้จะได้แล้วละ ครับ ยื้อ เนื้อไหม
เอาคือซองสัตว์ตอนที่เว้นดิ
งาม
ไล่นอนเนี่ย แล้วมันต้มดนแท้
แน่นอนเอาสิไปเอามา
เอาคือ
พอแล้วล่ะ
นั่นคือนึงมือเปื้อนแล้วบัดนี้
เพื่อนเรา
โอ้เลยเมาน้ำออซ่อบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยถือกล่องอยู่เลยทีเดียว เอาอย่างอีก <laughs> แล้วไป พุ่นเด้กล่องโฟมเยอะแยะไปอยู่พุ่นไหม ฮะ ฟังนี่ ขั้นสุดท้ายมาปิด อ่ะเนี่ย โอ้ยใครเอาขากล่องมาครับ มาเป็นยัง กดไป
ครับกดแล้วเอาอยู่ในขั้นตอนหั่นนะครับตอนนี้ ครับ ขอบคุณคุณลุงนะครับ เป็น ซอยจุสิ้นสัน ครับ แก้วเพีย บ้านเฮ้านี่ละ นะครับฝีมือ ต่อทุนเฮ้านี่ละนะครับ
ฟ้าบีบ
มีดบ่เข้าติ ว้าย ครับ เครื่องเฮานะครับ อันนี้กะผักกินกับนะครับ นี่บักเขือแล้วกะตะไคร้เพื่อดับความข้าว จักหน่อย
จ้อย
นะครับบักพริกข้าวคั่ว
จะไปบาดให้ได้ไหมยัง จ้อย ฮะไปบาดให้ได้พวกเขา
มีดบ่เข้า
หันถา พวกเขาไปมากับคก พวกเขาไป
อืม
อ้าไม่เคยถึงเห็นบ่มีดทั่วเฮานี่ โอ้เหนื่อยนะคือ จัด
ซอยจุ
เอาตัวนั้นมัดคก ไปมัดคก
บ่คมปาด
ไปมัดคก แบ่งสักหาชุด ซอยจุเขาไปให้กินหลายกินพุ่นละหาข้ามก็อิ่มแล้วซอยจุ
พอได้จุ
แมน
กินพอได้จุ
กินบอกเขาไม่ได้กินหลายซอยจุเคยได้กินหลายคนนั้นมันแสบ มันนี้ไปนอนใส่ก่อน
เนื้อวัวแท้
ฮะ มันนี้ไปนอนใส่มันนี้
มื้อนี้นอนในรถ
รีสอร์ทติรีสอร์ทส่วนตัวติ
เฮ้ยสัส โอ้ยอัน เปิดรถออกนี่ว่ามัน เหงื่อแตก
นี่แหละซ้ำนี่แหละ ลืม
นะครับ
ว่าจะอยากพูดตรงไหนก็มีขายซื้อเพิ่มสักโล ไปเอาบันไดให้แล้วจะไปกิน เออ
ไอ้ป่าบังดูแน่นอนบ่ ด้วยบ่
ไหน
ใครบ่จังไหมบ่
เออใครอยู่ใครอยู่ใดอยู่ใดอยู่
แต่สิไข่เลยจ้ะ
ได้อยู่บัดนี้ อ๋อ
แถวนี้เขามีขายตรงไหนเนาะ
อ๋อหมายถึงว่ามันมันน้อย
แม่นยันมาอิ่มทีมงานนะ
โอ้ย่านบ่อิ่มกันคนหลายนะพี่น้อง
ว่า อยากซื้อเพิ่มนะ แต่ไม่รู้จักผู้ใดกัน ตอนนี้เขาเขา
สิอยู่
เขา
ในพุ่นตัว
เขาบ่แม่นไอ้
ในเมืองพุ่นตัว
ไลฟ์สดโอ้ในเมืองครับว่าแถวนี้ตลาดบ้านใหญ่ด้วยแถวนี้ที่บ่มีติ เครื่องในมีเด้อมีแต่ตับเนาะ
จะตับพี่น้องโอ้
โอ้ยแมงวันถึกกันโอ้
อยากกินได้ถึงหน่อยมันมัด
อันใด
ครับอ่ะรอติดตามตอนต่อไป นะครับเนาะเดี๋ยวขั้นตอนการปรุง ครับเอาแค่นี้ก่อน